สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ มาดูการขุดร่องสวนนะครับ ร่องสวนบุ้งกี่ใหญ่ใส่ปีกข้างนะครับ วันนี้ให้ดูแต่หัวร่องเลย <laughs> จริงๆแล้วผมไม่ค่อยจะถ่ายตอนเริ่มสักเท่าไหร่เพราะว่า มันภาวะพะวงเกี่ยวกับหัวร่อง <laughs> จะตรงหรือไม่ตรงแล้วก็ คลิปที่ถ่ายเป็นคลิปสดพูดสดนะครับ มันจะต้องอะไรอะ พะวงกับรูปภาพพะวงกับงานพะวงกับคำพูด <laughs> นะก็เลย มีหลายอย่างนะครับ วันนี้ให้ดู การทำร่องสวนนะครับจริงๆมันมีการตักนะมันจะมี2อย่าง1ตัดหัวหมอนก่อน กับ2ตัดหัวหมอนทีหลัง แต่อันนี้มีความจำเป็น <laughs> เพราะว่าน้ำมันเข้านะครับ เมื่อเห็นที่เห็นตอนแรกตอนต้นคลิป เห็นรถไถไถนาไหมรถไถ กำลังไถนาอยู่เนี่ยครับมาแล้ว นะ <laughs> แสดงว่าตรงข้ามเนี่ยน้ำเข้าแล้วนะครับ นี่ไงรถไถไถ ตรงข้ามเนี่ยน้ำเข้าแล้วเราก็ต้องกันน้ำไว้นะครับ ก็เลยต้องตักหัวหมอนก่อน ตักหัวหมอนก่อนเนี่ย ความยากมันจะอยู่ตรงที่ ร่องมันจะหัวร่องมันจะคดนะครับหัวร่องมันจะคด มันจะเป็นความท้าทาย <laughs> อ้าวไปถึงตอนไหนแล้ว ตักร่องตักหัวหมอนก่อนนะครับ แบบนี้จะ เวลาเริ่ม ต้องระวังเพราะว่าร่องจะโค้งนะครับถ้าตักหัวหมอนก่อน แต่ถ้าตักหัวหมอนทีหลัง อย่างผมมันถนัดตักหัวหมอนทีหลังนะครับ มันจะ ดูง่ายกว่าสังเกตง่ายกว่า แล้วแต่คนถนัดครับแต่อันเนี้ย จะมาบอก นะครับเกี่ยวกับว่าร่องสวนเริ่มยังไงบ้าง มีวิธีแบบไหนบ้างนะครับ หลายๆคนที่ติดตามคลิปผมอยู่ก็อาจจะรู้ไปบ้างแล้วนะครับ ว่าผมทำแบบไหนนะครับ ว่าจะดูว่าตรงหรือไม่ตรง ตักให้ได้สักช่วงหนึ่งก่อนสั้นๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ถอยออกมาดูเอา อย่างของผมเนี่ยเอาแบบเส้นไว้ข้างแล้วก็เดินเหยียบเส้นนะครับ เส้นไว้ข้างแล้วก็เดินเหยียบเส้นเอา เวลาเริ่มก็ ดูปีกนะครับ ต้องให้ปีกพอดีกับ เส้นนะเราจะกินเส้น เราจะกินเส้นเอาเส้นไว้หรือว่า ตักให้เส้นไป หมดเลยหรือว่าจะเหลือเส้นเป็นแนวไว้นะครับต้องพยายามทำให้เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่เหมือนเดิมแสดงว่ารู้ไว้เลยว่ามันอาจจะคด <laughs> แต่ถ้าคนโรยปูนไว้ให้เส้นใหญ่เนี่ย ก็จะดูกะว่าให้เหลือนิดๆนะครับ แต่สำคัญตอนเริ่มนะครับ ผมก็มีเคยลงไว้นานแล้วแหละ ที่ว่าเวลาตักมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตักให้ลึกทีเดียวนะครับ กะว่า เรา กลับไปเก็บอีกทีหนึ่งนี่ครับพยายามเกี่ยให้เห็นแนวเส้นไว้เส้นอยู่ข้างนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บความลึกอีกทีหนึ่งได้นะครับ อันนี้เป็นสำหรับ คนที่กำลังจะเริ่มนะครับเริ่มขุดหัดขุดร่องสวนนะครับ เอาไว้เราเช็คระยะดูได้ ว่าตรงหรือไม่ตรงตอนเริ่มนะครับตอนเริ่มสำคัญเดี๋ยวเราก็ถอยออกไปอีกนะครับ เวลาเดินเหยียบกลางเส้นเลยนะครับ อันนี้จะไม่เห็นภาพเพราะว่าผมหันไปมอง <laughs> ไม่ได้เอากล้องตามแน่เราก็จะรู้ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ มันก็จะใกล้เคียงอยู่ทีนี้ เก็บระดับความลึกอีกได้เลย แล้วก็เดินกลับเข้าไป พยายามเดินก็เดินให้ตรงรอยเดิมนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปอีกได้เลยไปเอื้อม แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ รอยฟันนะครับ รอยฟันเราต้อง ให้ตรง ถ้ารอยฟันตรงอ่ะ ร่องก็มีโอกาสที่จะตรงนะครับรอยฟันเราเนี่ยตรงตลอด ทีนี้เราก็เก็บความลึกได้เลยนะจะเห็นว่าเหลือปูนขาวหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าปูนขาวเส้นหนาก็จะเหลือเยอะหน่อย เป็นเทคนิค ง่ายๆที่ใช้ควบคู่กับการ คำนวณ <laughs> ว่าร่องจะมีโอกาสตรงหรือจะคดโค้งนะครับ นะเราก็ดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแนวเส้น แล้วก็ รอยฟัน แนวเส้นรอยฟันแล้วก็ความลึกของร่องนะครับ ลึกไม่ต้องกระดกลิ้น <laughs> ความลึกของร่องนะครับ แล้วก็บุ้งกีเนี่ยตั้งท่าไหนก็ต้องอยู่ท่านั้นนะครับปีกนะครับ ร่องมันก็จะดูคมดูไม่เว้า แต่ดินนี้กำลังดีครับดิน เพิ่งผ่านความชื้นเพิ่งผ่านการทำนาแล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยดินมันก็เลย เรียบนะครับเวลาขุดร่องแล้วเรียบ เดี๋ยวผมมาให้ดูเส้นหน่อยก็ได้นี่นะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นเส้นไหมโอ้โห บอกให้โรยแบบหนาๆเลยนะครับ ภรรยาที่เคารพ <laughs> โรยปูนให้นะครับจะได้ไม่ลบครับถ้าเกิดฝนตกน้อยๆนะนี่ครับเราเดินกลางเส้นเลยเหยียบกลาง เอาแท็กของเราเหยียบเส้นเลยนะครับข้อโซ่เลยนะครับเห็นไหมเอาเก็บความลึกมา จะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราก็ถอยดูอีกทีก็ได้นะครับว่ามันได้ไหม แรกๆก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเพื่อความชัวร์ <laughs> แต่ ถ้ามันบางทีมันลดเอียงบ้างอะไรบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆดูให้มันใกล้เคียงก่อนนะครับไม่ต้องว่าไปซีเรียสว่าโอ้โหมันจะต้องเป๊ะต้องเปี้ย นะครับมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะทำลายความมั่นใจของตัวเองนะครับของเราเองนะครับเราเริ่มขับ ไม่มีการ เริ่มต้นที่ไหนจะสมบูรณ์แบบนะครับ อย่าง FC หลายท่านเคยโทรมาปรึกษาเรื่องบ่อเรื่องอะไรบางที งานยังไม่ได้ทำนะครับงานยังไม่ได้ทำแต่เรา มีปัญหาก่อนแล้วกลัวปัญหาก่อนแล้ว <laughs> บางทีหน้างานยังไม่เห็นแต่ว่าเรากลัวไปแล้วนะครับกลัวนำหน้าไปแล้วมันเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับ เราไปดูหน้างานก่อนนะครับทำได้บอกว่าได้นะครับ ทำไม่ได้เราก็บอกเขาไปตรงๆว่าไม่ได้ แต่ถ้ามัน แก้ไขแก้ปัญหาแก้สถานการณ์ได้นะครับเราก็จะมีงานทำนะครับค่อยๆทำไปนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราขึ้นขับปุ๊บเราจะเก่งเลย มันไม่มีหรอกครับ มันต้องมีครั้งแรกกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นขุดร่องสวนขุดบ่อตักดินใส่รถ ไม่มีใครเป็นมาจากในท้องนะครับมีการหัดมีการฝึก มีการเรียนรู้กันทั้งนั้นนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะไอ้บุ้งกีแบบเนี้ยบุ้งกีฟันใส่ปีกเนี่ยร่องใหญ่แล้วก็ ดินเหลือเฟือ <laughs> แล้วก็เกลี่ยง่ายดีนะครับอ้าวมองไม่เห็น ใช้ฟันเกลี่ยดินเนี่ยเกลี่ยง่ายนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบร่องเล็กนะครับ ก็จะใช้บุ้งกีซอยร่องเล็ก แต่ผมงานของผมส่วนมากเจอแต่คนอยากได้ร่องใหญ่นะครับเพราะว่า1ได้ประโยชน์เก็บน้ำได้เยอะ2เลี้ยงปลาได้ แล้วก็3สำหรับพื้นที่ที่ลุ่มมากเตี้ยนาที่เตี้ยกว่าเขานะครับอันนี้นาเตี้ยกว่าเขานะ เพราะว่าเจ้าของเก่ามีการลอกหน้าดินไป นาก็เลยเตี้ยกว่าเขามันก็จะเป็นที่ลุ่มน้ำ พอที่ลุ่มน้ำเนี่ย ถ้า ยกร่องสวนแล้วความสูงไม่พอ ต้นไม้ก็จะแฉะน้ำได้นะครับ ต้นไม้แฉะน้ำก็จะไม่ค่อยโต ไม่ตายแต่ไม่โต <laughs> มันก็จะเหลืองๆนะครับ ต้นไม้ก็จะเหลืองๆครับ โอเคครับ <laughs> พอมาถึงชักประมาณเนี้ยเกือบ หรือว่าสักประมาณสัก10 เมตร 10 เมตรนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าร่องอ่ะ มันจะไปทิศทางไหนจะตรงไหม <laughs> ถ้าตรงก็พยายามรักษาไปนะครับ เนี่ยนะ เราจะมองออกแล้ว ว่าจะตรง <laughs> พยายามรักษาทีนี้ก็รักษาระดับความลึกนะครับ อย่าให้มันลึกเกินมันจะป่องนะครับคราวนี้จะร่องจะไม่มีโอกาสคดและนอกจากว่าเราขุดลึกเกินนะครับ เราขุดลึกเกิน มันก็จะป่อง ก็เดี๋ยว ในโอกาสต่อๆไปจะลงอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสตักสวนนะครับ จะลงอีกแบบที่ว่า ขุด หัวหมอนทีหลังอันนี้มันขุดหัวหมอนเกาะหัวหมอนก่อนนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือ ขุด หัวหมอนทีหลังนะครับ อันนี้ขุดหัวหมอนก่อนนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปดูที่ผมเคยลงนะครับในคลิปตักสวนนะครับ ตักร่องสวนกันอะไรประมาณนี้ตักสวนนะครับ ก็อาจจะมีนะครับที่ลงไว้ นะครับติ่งแมคโครต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ